ครูจะมาให้ 3 เคล็ดลับในการสร้างความสำเร็จให้กับพวกเราทุกคน วันนี้หลายคนต้องการที่จะประสบความสำเร็จ แต่ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันต้องทำยังไง เห็นแต่คนอื่นเขาทำแล้วสำเร็จ แล้วทำไมเราถึงยังไม่สำเร็จ 1. ช่องของคุณหรือเพจของคุณต้องมีหัวใจและวิญญาณ ไม่ใช่สร้างขึ้นมา เปิดช่องขึ้นมาเพื่อจะขายสินค้าโพสต์ขายสินค้าหรือออกมาขายอย่างเดียว คุณต้องสร้างขึ้นมาเพื่อจะช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง ให้กับคนบางคนอย่างจริงใจ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ หรือทำช่องของคุณให้เป็นเหมือนกับห้องสมุด เพื่อจะแก้ปัญหาในเรื่องนั้นๆ ที่คุณอยากจะช่วยคนให้ได้มากที่สุดโดยให้ความรู้ลงไปเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่องนั้นๆ เช่นวันนี้คุณทำเกี่ยวกับประกันรถมือสอง คุณก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรถมือสอง เพราะคนที่จะซื้อประกันต้องเป็นคนที่รักรถอยู่แล้ว คุณจึงออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรถว่าควรจะดูแลแบบไหน ดูแลรถมือสองแบบไหน และให้ความรู้เกี่ยวกับประกันที่คุ้มค่ากับรถมือสองว่าประกันแบบไหนเหมาะสมกับเขา และให้ความรู้ว่าถ้าวันนี้เขาไม่มีประกันเขามีความเสี่ยงอะไรมั่ง มันจะทำให้เขาได้รับความรู้ และถ้าเขาอยากจะซื้อประกันเขาก็จะซื้อจากคุณ 2. คุณต้องเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นต่อเป้าหมายตลอดเวลา เป็นคนที่คิดเองเป็นหาวิธีการหาทรัพยากร เอาทุกอย่างที่มีอยู่ในตอนนั้น ขึ้นมาทำให้คุ้มค่าที่สุด เมื่อคุณมองหาทางคุณก็จะเจอทาง การที่คุณเป็นหนึ่งคนที่มีความยืดหยุ่นต่อเป้าหมาย ไม่ใช่ว่าให้คุณเปลี่ยนเป้าหมาย แต่ให้คุณเปลี่ยนวิธีการเป้าหมายยังมีหนึ่งเดียว ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถหาวิธีการหรือหาทรัพยากรเองได้ มันจะทำให้คุณหาวิธีการที่จะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายหรือความสำเร็จที่คุณต้องการได้ 3. ให้คุณเลือกเสพแต่ความรู้ดีๆ และเชื่อถือได้ตลอดเวลา และกำจัดสื่อลบๆ ออกจากวงจรชีวิตของคุณรวมถึงคนที่คิดลบๆที่คอยบั่นทอนชีวิตจิตใจของคุณหรือถอยออกให้ห่างจากเขา เพราะการที่คุณอยู่ใกล้ๆคนลบๆ หรือเสพสื่อลบๆ มันจะทำให้คุณคอยคิดลบไปด้วย และทำให้คุณไม่ได้เริ่มต้น ดังนั้น คุณต้องเลือกเสพแต่ความรู้ดีๆ และที่เชื่อถือได้ มันจะนำพาคุณไปสู่การลงมือทำที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้